ใครจะไปกินลง
โรงพยาบาลรัฐก็อย่างนี้แหละคุณ ก็คุณอยากประหยัดเองไม่ใช่เหรอ
ก็ใครจะคิดว่ามันจะห่วยขนาดนี้อ่ะข้าวก็แย่ห้องก็เก่า แถมบรรยากาศก็ยัง น่ากลัว
เนี่ย ถ้าจะกลัว กลัวติดเชื้อโรคดีกว่ามั้ง
คุณคะ
ครับ
ถ้าต้องการให้ช่วยอ่ะ ต้องกดรีโมทที่เตียงตัวเองนะคะ แล้วนี่มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มี ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
เอ่อก็ถ้าสัญญาณเตียงข้างๆก็ก็เขากดมั้งครับ
เขาไหนคะ แล้วก็อย่าไปรูดม่านเตียงอื่นเล่นสิคะ เปิดไว้โล่งๆจะดีกว่า แล้วถ้าไม่มีอะไรนี่ขอตัวก่อนนะคะ อ๋อ แล้วถ้าจะเรียกอีกเนี่ย รีโมทของคุณอ่ะ อันนี้ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เสียงไอคืออะไรเนี่ย
อย่าทักสิ เสียงห้องข้างๆมั้ง ห้องมันติดกันเสียงมันก็ลอดมาได้แหละ อะไร เออ โรงพยาบาลมันเก่าแล้วคุณ รางมันเอียงนะมั้ง ม่านก็ไหลมาเองได้แหละ คิดมาก
ร้านอะไรอ่ะ
นอนไปนอนไปไม่กินแล้วใช่ไหมเก็บเลยนะ อะไร อะไร อะไรเล่า อะไรเล่า นี่เหรอ อะไรวะ ไม่มีอะไรนี่หว่า เอาคุณ ไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็ตกเตียงหรอก ลงมาดิ
อะไรอยู่ใต้เตียงก็ไม่รู้
ใต้ใต้เตียงเหรอ เอา นอนอะไรตรงนี้